สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่โครงการบ้านเซเดนเฮาส์สี่ นะครับ โรงเรียนวังค้อนะครับ ติดนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองนะครับ โรงเรียนวังค้อบึงวรกิจนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตหน้างานกันนะครับสำหรับ เย็นวันนี้นะครับ ไปรับชมบรรยากาศหน้างานกันครับพี่น้องครับ ร่างการงานถนน
ว่าพี่เดี๋ยวผมจะไปตัดทอง
เออ
มันลงมาหนีเห็นบ่
โอ้
มันมาขางกำแพงเห็นบ่
อ่า เอาลงทอนี่พอดีเนาะ
ก็
อ่า กวางไงร่างการดีถนน อ่า
ตามจริงหน้านี่มันจะลงมาตรงนี้เลย
อ่า
มันจะมาหาอยู่ไม่ได้เห็นบ่มันตรงนี้เห็นบ่
อ่า
ข้านี่ตัวนี้ผมบอกว่ามันต้องหาตรงนี้
อ๋อ
ข้า
เอาไอ้ ตัวตัดมุมเขาใส่เขาว่าไหนตัดมั้ยังเททีหลังเนาะ
มันมันยังไง
เออเออเออเอาเอาอันมันเททีหลังเลยอยู่
มันมันลบกันนะตามจริงอันนี้มันมันอยู่นี่บ่ได้ มันต้องอยู่ตรงนี้
อืม อืม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปูนมอตาปิดเอาละกันผมว่าเนาะ
เขาต้องมาเทกันอีกครับ
เขาก็เทปิดอยู่เลยแล้ว
ต้องมาติดใหม่
เออ ที่กันไปเอาเป็นยังไง อาดกว้างสว่าถนนไหม
ผมถามว่าอาจารย์คุณอาจารย์
เออ อ่า
คุณให้ผมบอกเสาไฟตรงนี้ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ ตามจริงมันต้องอยู่จังซี่
เออเนียนแมนบล็อกเสาไฟ
มันต้องอยู่ประมาณนี้ มันกล้านี่ผมก็เลยบอกไว้นี่
ผมแห่งยันถือนี่อยู่ เพราะเขาเนี่ย
แต่ว่าท้อนอยู่พี่ดิ
ว่า เออ เดี๋ยวว่างตำแหน่งนี่โอ้เสาหัวพอดีเนาะ นี่มันนี่แล้วตำแหน่งนี่แล้วสั่น นี่ บล็อกนี่
มันกล้านี่สี่เหลี่ยมเขานี่
เออ
ตามจริงมันก็อยู่มุม
รอบเปิดปิดน้ำสำหรับซอยนี่เนาะ
เอาไงอยู่ตัวนี้
ว่าไง โอ้ ต้มยางมาติ อืม
ผมมาใส่ใส่มันบ่ใส่ใส่มันเปลือก
อ่า
สองหลังงานบ่พอ
อ่า
มันชิ้นใหญ่เด้
อ๋อตัดมานี่บ่
ตัดแล้วครับ
ทีมงานมากันจะคนหรอมันนี่
สามครับ
เอาสามคนเนาะ
มาเก็บงานคือ
เออ
อันวันอาทิตย์พร้อมล่ะปกติ ว่าจะหยุด
เอาปกติว่าอาทิตย์หยุดได้แม่นบ่
แม่ครับว่าจะหยุด
เออ
แต่ว่า มื้อนั้นผมสิได้ย้ายไปบ่อวิน
อ๋อ
ผมสิได้ย้ายเข้าโครงการบ่อวินนะ
เออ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 
เขาก็เลยมาเก็บงานให้ดีมันแล้วซะ
เอามันแล้วซ่านะ ตัดตั้งแต่เมื่อไรนี่จ้อย
ตัดไม่นี่
เอาเพิ่งตัดมันเถอะ
ตรงเป๊ะ ดึงเสียง
เออ เขาหยอดเด้อฝนนี่ลงมาก่อนดิ มันนั่นคือมายังไงผู้ฝนก็ได้โอ้ย เออ เมื่อวานนี่กับสองเที่ยวนะเมื่อวานนี่ เออครับ เอา ใส่ก่อน อ่า จังหวะนี่แหละครับโอ้ มันคืองาม คุยลุยแทนดอกถนนไหม ป๊าด หักเลย เออ
ยังมันจริงเสียงกรอบแดงอาลา
เออบาดแห้งงามปุยลุยล้อหักปะนี่ถนน โอ้หักเลยนี่
เฮ็ดให้มันแล้วกันไอ้เมื่ออื่นสิได้ง่าย
ย้ายไปพอวินเนาะของไอ้หัวหน้าเล็กบ่
ของหัวหน้าเล็ก
อ๋อเดี๋ยวสิไปเยี่ยมไปเยี่ยมเล่าอยู่เนาะ
เล่งมาหลายมือละ
ตามบนกติสาสาสาธารณูปโภคคือกันล่ะผมว่า บ่ต่างกันดอกอันนั้นก็จัดสรรคือกันเนาะ
คุณบ่เพิ่นอยู่
ครับ อย่างงามเลยโอ้ แหงกวาดถนนแล้วแหงดูดีเนาะตาเนาะ โอ้ ทำความสะอาดถนนแล้วกวาดเบิ่งดูดีเลยบ่านี่
ว่าชีวิตมันเศร้าเกือบตาย
เออ
เดี๋ยว
แล้วเด็กหน่อยมันเอามาห้องรอบรถ
เออ ครับ
โอ้ย
อย่างงามเลย วันนี้ก็สีแล้วดอกตี้เนาะแล้วบ่
เดี๋ยวต่อมันจะหยอดยาง
ผู้หนึ่งตัดผู้หนึ่งหยอดเนาะ อืม
แล้วเดี๋ยวเราได้เสร็จ
อืมครับ
ว่าปลาปลากับปอกไว้ให้เพื่อนแค่นั้นเด้
อ๋อ
เพื่อนมาแต่งเอา
อืมอืม อืม เลี้ยงแตงเอาก็ได้เอาอย่างดอกเดี๋ยว
ของธรรมดาเฮ็ดฟาง
เออครับ
ก็ไว้ต่ำปวดไปใหญ่
ครับ
ตัวนั้นตามปกติ ไอ้มันมันอยู่ นี่มันอยู่มุมผายจังสิสิงามเลยเด้
อืมแม่นแม่น
ตามปกติมันสิจะมุมผายเด้
มันเข่ามุมผายเนาะ
อันนี้ว่าไปไว้ติดป่าปอผมแม่นี่
เออ
พวกนั้นสิเห็นม้วนนี่ละว่า
เออ
ไล่ไปเบิดเอาเลยโอ้ย เขามีตาหักใส่มุมผายไว้เนาะบ้านนี้มุมผาย
อืมครับ
โอ้นี่
ใกล้ปีใหม่แล้วใกล้ปีใหม่แล้วสิแยกย้ายกลับบ้านกลับซองกลับได้ดอกที่ปีนี้เนาะ อืม
แต่กูมาเกี่ยวเขาเนี่ย
เออ เกี่ยวเขาแล้วนี่เดี๋ยวผมสิกลับไป เอาเขาขึ้นเล่าอีกด้วยป่ะนี่ตากแห้งแล้วป่ะนี่
เลือกตั้ง
เออเลือกตั้งน้ำเกี่ยวเขาน้ำมาแล้ว เกี่ยวเขาเรียบร้อยแล้วแต่บ้านเอาขึ้นเล่าตากไปอยู่ตอนนี้
รถพี่โคมใส่เขียนมาฝาก
บ่
เขียนอีแอะเพิ่นมาเอาไปกินนะเพิ่นมา
เออ
นั่นน่ะเข้มๆเพิ่นมาเข้มอีหลีเพิ่นจะเบิ่มมา
เออ
เข้มอีหลีเพิ่นจะเบิ่มมา
<laughs> มักไปหลายหมื่น บัดเกียร์บ่ถึงก็สิเสียอีกเนาะ
เงี้ยครับ
เราเกียร์แห้งน้อยละผมกลับไปผมซื้ออีหยังไรซื้อหนังวัวอยู่แถวไอ้เนี่ยอยู่แถวไอ้ เมืองพ้นน่ะ
ซุ่มเขาขายบัวขายยัง
เออขายวัวโอ้ยเข้มปีเลย เข้มจนจะกินไม่ได้เอาซื้อซะ อืม เอา ต้มยางกับพ่อต้มยางละเนี่ย โอ้ บอกไงอลังการครับ บรรยากาศ โครงการเซ็นทรัลเฮาส์สี่เฟสสองครับ พามาอัปเดตหน้างานครับวันนี้ นี่ครับถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลัง เอ่อหยอดยางบักต้อยครับพี่น้องครับ โครงการนี้ยังมีแต่ถนนนะครับ เอาให้ลูกค้านะครับ ได้สิ่งดีๆนะครับ นะครับหลัง เอ หนึ่ง บ้านเดี่ยวสองชั้นห้าสิบตารางวานะครับ บ้านเดี่ยวสองชั้นห้าสิบตารางวากำลัง ขึ้นโครงหลังคานะครับ โครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ชมเร็วๆนี้นะครับอัปเดตหน้างานครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านในโซน นิคมปิ่นทองนะครับโรงเรียนวังค้อติดโรงเรียนติดโรงเรียนวังค้อ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด สาม แปด สอง สี่ ครับ นะครับ อัปเดตหน้างานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับหน้างานเรากำลังดำเนินการ หน้างานเรากำลังดำเนินการก่อสร้างนะครับวันนี้โครงการเซ็นทรัลเฮาส์สี่นะครับติดโรงเรียนวังค้อนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออัปเดตหน้างานไว้เพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมาอัปเดตหน้างานให้ชมกันเรื่อยๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ